น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดแกงเห็ดเผาะเนาะค่ะเนาะแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะค่ะพี่น้องจ้าวัตถุดิบก็สิมีเห็ดเผาะล้างทำความสะอาด น้ำย่านาง ผักหวาน ใบแมงลักเครื่องแกงก็สิมีพริกตะไคร้หอมแดงเนาะค่ะเนาะตำหยาบไว้ค่ะ เครื่องปรุงผงชูรสรสดีน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าสำหรับมื้อนี้แซ่บๆค่ะพี่น้องจ้า วัตถุดิบเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะลงมือทำกันเลยจ้า นี่ค่ะ อันดับแรกแม่นูนก็ตั้งหม้อเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่น้ำย่านางลงไปค่ะพี่น้องจ้าใส่น้ำย่านางลงไปเฮาก็ใส่เครื่องแกงนะคะ ที่เราตำไว้เนาะค่ะเนาะก็สิมีพริกตะไคร้หอมแดงตำหยาบไปค่ะพี่น้องจ๋าใส่ลงไปแล้วก็มีตะไคร้ทุบน้ำหัวหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋านี่ ใส่เครื่องแกงของเราลงไปแล้วเราก็รอให้หม้อเดือดนะคะหม้อห่อนน้ำห่อนแบบนี้เฮาก็สิใส่เห็ดเผาะของเฮาลงไปเลยค่ะแม่น้องวุ้นล้างหลายน้ำเลยเด้อค่ะ เด้อบ่รับรองว่าบ่แหงค่ะ เห็ดเผาะดอกอ่อนๆค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพอใส่เห็ดเผาะลงไปเราก็คนให้น้ำท่วมเห็ดเผาะเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะรอให้หม้อเดือดเห็ดเผาะสุกเราถึงจะทำการปรุงเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพอเห็ดเผาะสุกหม้อเดือดก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปแม่น้องวุ้นก็สิทำการปรุงเลยเด้อค่ะเด้อแกงแบบบ้านๆเฮาพี่น้องจ๋าปรุงกันเลยค่ะบาดนี้ หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับเห็ดเผาะค่ะ ดอกละคำละคำใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ตามด้วยรสดีนิดนึงค่ะ รสดีแล้วเฮาก็สิใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋า คำว่าแกงต้องมีน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าประมาณนี้ค่ะ1ทัพพีแค่นี้ค่ะบ่ต้องปรุงอีหยังหลายค่ะ พี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะชิมดูรสชาติอร่อยแซ่บนัวเฮาก็สิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ แกงเห็ดเผาะของแม่น้องวุ้นเป็นจั่งใดค่ะซิมค่ะซิม แซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ๋าขั้นตอนต่อไปแม่น้องวุ้นก็สิใส่ผักหวานค่ะยอดอ่อนๆเด็ดซ่อมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ยอดอ่อนๆเลยค่ะ ใส่ผักหวานลงไปคนผักหวานของเราให้ยุบลงนะคะ นี่เป็นจังไดพี่น้องถ้าแซ่บแล้วบาดนี้ ใส่ผักหวานลงไปแม่น้องวุ้นบ่ใส่น้ำหลายเนาะค่ะเนาะคำว่าแกงเห็ดเผาะต้องใส่น้ำออเจาะค่ะพี่น้องจ๋าพอใส่ผักหวานคนผักหวานยุบตัวลงแบบนี้ขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็สิใส่ใบแมงลักค่ะพี่น้องจ๋าผักอีตูบ้านเฮาค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคนใบแมงลักให้เฮาของเฮาให้มันยุบลงค่ะพี่น้องจ๋าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะใส่ยอดผักหวานอ่อนๆแซ่บๆหวานๆนัวๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะบัดนี้พี่น้องจ๋าเตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ถาดของเฮามาแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเทแกงเห็ดเผาะขึ้นเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้า นี่ เทเลยค่ะหอนๆหอมๆผักอีตูพี่น้องจ้ากลิ่นหอมมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ้าแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะค่ะพี่น้องจ้าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ